Chandrayaan-3 ของอินเดียนะครับลงจอดที่ขั้วใต้ของดวงจันทร์ได้แล้วโรเวอร์ pragyaan ออกสำรวจแล้วด้วยตอนนี้นะครับเราได้ข้อมูลเชิงลึกที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับขั้วใต้ของดวงจันทร์เยอะมากครับ ข่าวนี้ถือเป็นข่าวต่อเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ผมรายงานข่าวว่า ภารกิจ Chandrayaan-3 ของอินเดียเนี่ยได้ประสบความสำเร็จในการลงจอดบนดวงจันทร์นะครับแล้วก็ยานสำรวจโรเวอร์นะครับที่ชื่อว่า pragyaan นะครับก็ได้ออกสำรวจแล้วด้วยนะครับมันเป็นเรื่องที่มนุษย์มีคำถามแล้วก็มีสิ่งที่เราอยากรู้เยอะแยะมากมายนะครับในส่วนของเป็นขั้วใต้ของดวงจันทร์ผมไปพูดไว้ในไลฟ์สดของแบไตไฮเทคนะครับผมพูดผิดนิดนึง คือผมพูดว่าดวงจันทร์มีด้านมืดด้านที่ไม่โดนแสงอาทิตย์ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ทั้งด้านที่หันหลังให้กับโลก เพราะว่าเวลาโลกโคจรไปเนี่ยดวงจันทร์หมุนรอบโลกมาเนี่ยมันก็จะต้องมีมุมที่ได้รับแสงอาทิตย์อยู่ดีแต่แกนของดวงจันทร์เนี่ยนะฮะมันมีจุดที่เอียงอยู่ประมาณ15องศา ไม่เอียงน้อยกว่าโลกเรานะ เอียงน้อยกว่าโลกเราเอียงประมาณ23องศา แกนของดวงจันทร์เนี่ยมันเอียง15องศาเพราะฉะนั้นไอ้ขั้วด้านใต้ของดวงจันทร์เนี่ยสังเกตไหมบางทีอ่ะบางช่วงเนี่ยที่เป็นข้างขึ้นเดือนหงายเนี่ยนะครับบางช่วงของปีเราถ่ายดวงจันทร์ได้นะเดี๋ยวผมไปเอาภาพของเพื่อนผมมา เขาสามารถถ่ายเห็นขั้วใต้ของดวงจันทร์ได้ด้วยนะ คือมันจะเป็นแสงสะท้อนเข้ามา ช่วงนั้นน่ะจะเป็นช่วงที่โดนแสงน้อยมากนะครับจะโดนแสงอาทิตย์แค่ไม่กี่ช่วงเวลาในปีนั้น แล้วก็สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์คาดหวังคือ ตรงขั้วใต้เนี่ยมันจะมีหลุมที่เป็นหลุมอุกกาบาตเยอะมากครับ ในหลุมอุกกาบาตเนี่ยบางอันเนี่ยมันลึกมากจนกระทั่งไม่เคยโดนแสงแดดหรือไม่เคยโดนแสงอาทิตย์เลย นะมันเป็นจุดอับแสงอยู่แล้ว โอกาสที่มันจะโดนแสงมันมีน้อยแล้วพอเป็นหลุมลงไปอีกมันก็ยิ่งทึบแสงเข้าไปอีก สิ่งที่เราสนใจคือในหลุมอุกกาบาตเหล่านั้นมีสิ่งหลายอย่างที่มนุษย์ต้องการหรือเปล่าเช่นน้ำแข็ง นะฮะเพราะว่าจากการสำรวจการส่องกล้องไปที่ดวงจันทร์หรือการดูภาพจากกล้องโทรทัศน์ขยายที่ดวงจันทร์เนี่ยนะฮะเราจะได้เห็นแสงสะท้อนจากบริเวณขั้วใต้ของดวงจันทร์เนี่ยเยอะขึ้นในแต่ละปีที่ผ่านมานะครับแสดงว่าอะไรแสงสะท้อนมันคือผิวสะท้อนของเปลือกน้ำแข็งนะครับ มันจะมีน้ำแข็งที่เกาะอยู่ตามพื้นดินหรือฝังลงไปอยู่ในชั้นดิน แล้วสะท้อนออกมาแวบๆให้เราเห็นได้จากกล้องโทรทัศน์นะครับ ถ้ามีน้ำแข็งจริง ก็มีความเป็นไปได้มากที่ยานสำรวจอาจจะทำการสำรวจน้ำแข็งนั้นว่าเราสามารถแยกน้ำแข็งออกมานะครับออกมาเป็นออกซิเจนออกมาเป็นไฮโดรเจน แล้วทำให้เราสามารถใช้งานธาตุสองธาตุเหล่านี้ได้หรือเปล่านะครับเป้าหมายจริงๆคือเราอาจในอนาคตนะครับเราอาจจะตั้งถิ่นฐานซึ่งตอนนี้มีความเป็นไปได้มากที่จะตั้งถิ่นฐานอยู่ตรงบริเวณขั้วใต้เลยเพื่อให้อยู่ใกล้กับแหล่งน้ำแข็งเหล่านี้ให้มากที่สุดนะครับ Chandrayaan-3 จอดเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวโรเวอร์นะครับ ลงออกสำรวจเรียบร้อยได้เดินทางออกไปสำรวจแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีภารกิจอื่นของชาติอื่นๆนะครับที่พยายามที่จะวิ่งมานะครับคือบนดวงจันทร์ตอนนี้มีโรเวอร์ของประเทศอื่นวิ่งอยู่ด้วยนะ แต่ถ้าจะวิ่งมาตรงขั้วใต้เลยเนี่ยมันเป็นระยะทางถึง600กิโลเมตร โอเคแรงโน้มถ่วงอาจจะน้อยนะฮะบนดวงจันทร์ถ้าผมจำไม่ผิดหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจประมาณ 0.5 ได้มั้งนะฮะ 0.5 G โอเคมันวิ่งได้สะดวกขึ้นวิ่งได้เร็วก็จริงแต่คือทางมันตะปุ่มตะป่ำมันไม่ได้เป็นถนนแล้วมันเป็นหลุมเป็นภูเขาอะไรเงี้ยมันก็จะลำบาก600กิโลเมตรนี่ไม่ใช่ใกล้ๆนะครับวิ่งมานี่นานเหมือนกันกว่าจะถึงนะครับ เพราะฉะนั้นบริเวณที่ Pragyaan โรเวอร์วิ่งสำรวจเนี่ยเป็นบริเวณที่มนุษย์ไม่เคยสำรวจมาก่อนเลยโดยตัวโรเวอร์ Pragyaan นี้นะครับจะวิ่งด้วยความเร็วที่ช้ามากๆ1เซนติเมตรต่อ1วินาที ช้ามากๆคือค่อยๆขยับเลยกระดึบกระดึบกระดึบ แล้วก็มีกล้องถ่ายภาพลงบนพื้นเพื่อสำรวจส่งภาพกลับมา แล้วในขณะเดียวกันก็จะมีตัวเข็มแท่งโลหะที่เป็นเซ็นเซอร์เพื่อวัด ข้อมูลของแร่ธาตุที่อยู่ในบริเวณนั้นด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ย ภาพที่บ่งบอกก็คือตัวโรเวอร์เนี่ยวิ่งออกไปได้หลายเมตรแล้วนะครับจากยานวิกรมนะครับยานที่ลงจอดนะครับ พอฝังเซ็นเซอร์เข้าไปเนี่ยโอ้โหเราได้ข้อมูลกลับมาเยอะแยะมากมายซึ่งเป็นประโยชน์มากๆนะครับ อันดับแรกวัดพื้นผิวบนดวงจันทร์ตรงบริเวณขั้วใต้นะครับมีอุณหภูมิอยู่ประมาณ50องศาเซลเซียสร้อนเหมือนกันนะร้อนนะฮะใครบอกอวกาศเย็นแต่บนผิวดวงจันทร์นี้ก็ร้อนใช้ได้นะครับแต่พอยิงแท่งเหล็กและเซ็นเซอร์ลึกลงไปในดิน ไม่ต้องลงไปลึกมากนะครับลงไปแค่3นิ้วนะครับอุณหภูมิเนี่ยลดลงเหลือลบ10องศาเซลเซียสเลยคือบนพื้นผิวกับลงไปแค่ครึ่งคืบ ต่างกันเป็นฟ้ากับเหวเลย50องศานี่คือร้อนเลยนะเดือดเลยนะแล้วลงมาข้างล่างเนี่ยลบ10องศานี่คือเย็นจะเยือกเป็นน้ำแข็งเลยโอ้โหเรียกว่าอุณหภูมิมันดิบกันขนาดนี้เลยนะครับสำหรับบนพื้นผิวดวงจันทร์ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ได้ข้อมูลนี้มาเขาก็รู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องที่ แสดงว่าถ้าเราจะต้องการใช้อุณหภูมิที่เย็น บนดวงจันทร์เนี่ยเราแค่ลงไปนิดเดียวเราก็ได้อุณหภูมินั้นแล้วเราสามารถเอาพวกเพลเทียหรือว่าถ่ายเทความร้อนความเย็นมาใช้เป็นระบบระบายความร้อนได้ซึ่งมันอยู่ห่างกันแค่ครึ่งคืบเองมันสามารถนำมาใช้งานได้นะครับแล้วพอจิ้มลงไปเนี่ยเซ็นเซอร์มันก็สามารถวัดนะฮะส่วนที่เป็นแร่ธาตุต่างๆได้นะครับเขาบอกว่าพอเอามาวิเคราะห์แล้วเนี่ย ค้นพบว่า ในพื้นผิวของดวงจันทร์ในแถวๆนั้นนะครับมีแร่ธาตุเยอะมากครับมีซัลเฟอร์อลูมิเนียมมีแคลเซียมเหล็กมีไทเทเนียมมีแมงกานีสมีโครเมียม แล้วก็มีออกซิเจนเป็นปริมาณน้อยๆปะปนอยู่ในพื้นผิวของดวงจันทร์ด้วยโอ้โห นะอีกหน่อยนักบินอวกาศเนี่ยอยู่บนดวงจันทร์เนี่ยจะคล้ายๆกันเราอยู่บนโลกนะอยู่บนโลกนี่เราเจาะน้ำบาดาลใช่ไหมฮะ อีกหน่อยคือเอาท่อเจาะลงไปแล้วดูดออกซิเจนขึ้นมา <laughs> เพราะมีออกซิเจนปะปนอยู่ในอนูของพื้นผิวด้วยจากการสำรวจเนี่ยเขาบอกว่าขั้วใต้ของดวงจันทร์เนี่ยนะครับ มีแสงแดดเกือบตลอดเวลาเลยคล้ายๆกับขั้วโลกเหนือของโลกเราคือจะมีระยะเวลาที่มีแสง ลงเนี่ยนะฮะเป็นเวลาเกือบตลอดเวลา เพราะฉะนั้น มันมีข้อดีอย่างหนึ่งบนขั้วใต้นี้ที่มนุษย์ควรจะไปตั้งฐานอยู่ตรงนั้นเพราะว่ามันมีอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงไม่มากนักบนอวกาศเนี่ยถ้าแสงอาทิตย์ส่อง270องศาถ้าไม่มีแสงอาทิตย์ส่องลบ270องศามันหน้ามือเป็นหลังมือการจัดการกับอุณหภูมิขนาดนี้เนี่ยมันทำให้ความเป็นอยู่ของมนุษย์เนี่ยทำได้ยากนะครับถ้าเราจะตั้งฐานเราตั้งฐานตรงขั้วใต้เหมาะสมมากเพราะว่ามันมีอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงค่อนข้างน้อยมันมีแดดเกือบทั้งวันนะครับแดดส่องเหมือนกันนะ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือเราควรจะอยู่ใกล้ๆกับหลุมอุกกาบาตนะครับหลุมอุกกาบาตที่ชื่อว่า PSR เนี่ยนะฮะซึ่งตัวนี้เดี๋ยวต้องดูว่า โรเวอร์ pragyaan เนี่ยสามารถลงไปในหลุม PSR นี้ได้หรือเปล่านะครับในหลุมเนี่ย อุณหภูมิจะแตกต่างจากปากหลุมแบบสุดขั้วเลยในหลุมนี่จะมีอุณหภูมิประมาณลบ200องศาเซลเซียส เป็นสถานที่ที่เหมาะมากๆที่จะเกิดน้ำแข็งนะครับซึ่งถ้ามีน้ำแข็งหรือมีผลึกน้ำแข็งอยู่ในนั้นเยอะๆนะครับโอกาสที่เราจะได้ใช้ประโยชน์จากน้ำแข็งในหลุมนั้นก็มีประโยชน์มากนะครับเอามาแยกเป็นไฮโดรเจนเอามาแยกเป็นออกซิเจนเอามาใช้งานได้แต่ถ้า โรเวอร์ pragyaan ไม่สามารถลงไปในหลุมอุกกาบาต PSR ได้นะครับ NASA เขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราปี 2024 เราจะมีโรเวอร์อีกตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่า Viper Viper ตัวนี้ออกแบบให้สามารถลงไปในหลุมอุกกาบาตนี้ได้เพราะว่าพอมันไปถึงตรงปากหลุมปุ๊บเนี่ยมันจะมีชุดเครื่องขับดันที่จะทำให้มันสามารถกระโดดข้ามขอบแล้วลงไปในหลุม PSR นี้ได้เลยแล้วโรเวอร์ตัว Viper ตัวนี้แหละที่ NASA จะส่งไปในปี 2024 นะครับจะไปตรวจสอบเรื่องน้ำแข็งในหลุมอุกกาบาตนั้นโดยตรงนี่ถ้า pragyaan ทำได้ก็ทำไปแต่ถ้าทำไม่ได้ปี 2024 ไปแน่นอนนะครับในขณะเดียวกัน อินเดียก็ไม่ได้จบอยู่แค่ Chandrayaan-3 นี้นะครับจริงๆเขาตอนนี้เขาเริ่มโครงการ Chandrayaan-4 แล้วด้วย Chandrayaan-4 เนี่ยร่วมมือกันกับประเทศญี่ปุ่นญี่ปุ่นยังไม่ได้ไปดวงจันทร์เลยนะครับญี่ปุ่นก็อยากไปดวงจันทร์เหมือนกันก็เลยไปร่วมมือกับอินเดียในโครงการ Chandrayaan-4 ซึ่งจะไปที่ขั้วใต้นี้เหมือนกันแสดงว่าในอีกปี2ปีข้างหน้านะครับเราจะมีความรู้แล้วเราจะมีข้อมูลใหม่ๆที่ได้จากดวงจันทร์นะครับดาวที่อยู่ใกล้โลกเรามากที่สุด อยู่ไม่ไกลไม่ไกลนี้เอง แล้วเราจะใช้ประโยชน์เขาได้นะครับ อีกหน่อยดวงจันทร์เนี่ยผมเคยบอกแล้ว เขาจะเป็นหมอชิดของอวกาศเลย จะเป็นท่าขนส่งอยู่ที่อวกาศตรงนั้นเลย
ล้ำหน้าโชว์